เครื่องมือ เอ ไอ ฟรีที่เก่งเหมือนคุณใส่สูตรโกงเลยค่ะ เริ่มต้นกับแอปแรกนะคะก็คือ U ขีดกลาง พี แอล ดี อาร์ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถให้เรานะคะเอาลิงก์ของวิดีโอหรือว่าบล็อกยาวๆเนี่ยมาให้เขาสรุปความเป็นบทความสั้นๆ หรือถอดข้อความนะคะ ในวิดีโอมาให้เราอ่านง่ายๆ แถมเอาไปแปลเป็นภาษาไทยได้ด้วยค่ะ สองค่ะ จี พี ที minus หนึ่ง นะคะ เป็นอันนึงที่จะช่วยให้เราเขียนบทความได้สละสลวยมากขึ้นค่ะ เวลาเราไปให้ ChatGPT เขียนข้อความให้ เรา copy มาใส่ จี พี ที minus ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้บทความนั้นสละสลวยเหมือนมนุษย์เขียนมากขึ้นค่ะ ทำให้บทความของเราไม่ดูเหมือน เอ ไอ เขียนจนเกินไปค่ะ สาม Microsoft Designer ค่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกแล้วว่าเจ๋งมากๆนะคะ สามารถให้เราไปกรอกข้อมูลว่าเราอยากได้อะไรนะคะ อันนี้ทำเป็นเหมือนการ์ดเชิญนะคะ แล้วก็กรอกบอกเขาไปค่ะ generate แป๊บเดียวจะได้รูปแบบนะคะ แพลตฟอร์มประมาณนี้ให้เราไปเลือกใช้ไปแก้ไขได้เลยค่ะ สี่ ค่ะ Perplexity นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ ChatGPT ค่ะ แต่มันจะโดดเด่นตรงที่เวลาเราไปถามอะไรเขานะคะ เขาจะมีแหล่งอ้างอิงให้เราด้วยว่าเอามาจากเว็บไซต์ไหนนะคะ มันเข้าถึงเว็บไซต์ได้ค่ะ รวมถึงสามารถนะคะ แนะนำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราถามไปได้ด้วยนั่นเองค่ะ ห้า ค่ะ musify dot lol ค่ะ ตัวนี้ถ้าใครชอบทำเพลงทำเสียงนะคะ หรือจะสร้างเสียงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ไปใช้นะคะ เราสามารถที่จะอัปโหลดเสียงเราลงไปค่ะ และเราก็ไปปรับแต่งให้เป็นเสียงของนักร้องนะคะ คนที่เราชอบหรือเสียงที่เราชอบประมาณนี้ แล้วก็ generate มาเป็นเสียงที่ นักร้องร้องได้แบบนี้เลยค่ะ หก ค่ะ cutout dot pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์ค่ะสำหรับสายแต่งภาพหรือสายคอนเทนต์นะคะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลบพื้นหลังนะคะทำพื้นหลังละลาย ลบภาพที่ไม่ต้องการค่ะ รวมถึงการสเก็ตภาพนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นภาพ สาม ดี แล้วก็เป็น เอ ไอ generate ได้ด้วยค่ะ คือตัวนี้ครบเครื่องมากๆกับสายคอนเทนต์นะคะ เจ็ด Plume เอ ไอ ค่ะ ตัวนี้เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เขาจะสามารถเนี่ยแต่งภาพนะคะหรือว่าเวลาเราวาดรูปพื้นหลังแบบนี้ด้วย เอ ไอ ได้ค่ะ ตัวนี้ก็เลิศมากๆค่ะ แปด นะคะ เป็น Bard นะคะ เป็นตัวที่ Google เพิ่งจะออกมาเลยค่ะ คล้ายๆกับ ChatGPT ค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาเหนือกว่าตรงที่เขาสามารถสร้างบทความจัดบรรทัดอย่างสวยงามแบบนั้นเลยค่ะ